หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงตรงเต้นโดดี
อิ่มยัง
แสดงความชอบความช้ำความคืนคมใจ ให้ใครรู้เจ็บปวดเท่าไร เท่าไรก็ทน ดีโดดีดงแล้วมันแสดงความชอบความช้ำความ ถ้าหากเป็นหนทางที่จะทำให้เธอไม่ไป ก็จะทนเจ็บปวดเท่าไร เท่าไร ให้ใครเท่ากัน จะไม่แสดง
<laughs>
อยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้ส และตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไป ดี ให้เธอได้กับเขา
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมนะครับ นะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันก็ได้นะครับนะ ก็ WinLiverpool นะครับ เด็กของคิงจะไม่เกลียนช่องดีช่องเดิมนะครับ เราก็พูดคุยกันนะครับหงผีซีย่ำปึก เพราะอะไร ผมเด็กหงครับ แต่ภรรยาเด็กผีครับ คุยกันง่าย <laughs> คุยกันลงตัว เวลาไลฟ์สดต้องมีแมนยูเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงใหม่นะครับ จะ เริ่มอาทิตย์หน้านะครับ วันจันทร์พอดีร้านหยุดก็จะมีช่วงใหม่ครับ มาดามขอเคลียร์ มาดามถามคำถามเกี่ยวกับฟุตบอลก็จะเป็นเรื่องที่ คุณผู้หญิงแฟนบอลสงสัย แล้วก็ตั้งคำถามผมจะเป็นคนตอบ ก็จะพูดคุยกันนะครับ จะเป็นการถามตอบกัน จะเป็นช่วงรายการใหม่ของเรานะครับนะฮะสองคนผัวเมียนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย ก็จะเริ่มได้เร็วสุดก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ วันจันทร์หน้า ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็จะเป็นการไลฟ์เป็นการอัดลง YouTube นะครับเราจะมาโพสต์ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ นะโอเค พรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีก โอ้ยติดแอคล็อป ก็พรีเมียร์ลีกนะครับ สัปดาห์ที่ 15 จบไปแล้วนะครับ แข่งขันกันครบจบสิ้นทุกขบวนความนะเราไล่เรียงกันไปแล้ววันเสาร์นะในวันที่ลิเวอร์พูลได้เตะ เราก็จะมาอัปเดตนะครับนะล่าสุดของเมื่อคืนนี้นะครับนะใครแข่งบ้างนะครับ ก็มีลีดยูไนเต็ดนะครับ เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เสมอกันไป2-2นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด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 กับคริสตัลพาเลซนะครับนะ ฉลองกุนซือใหม่นะครับ ฉลองกุนซือใหม่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉลองกุนซือใหม่นะครับนะ เอาชนะคริสตัลพาเลซไปในสนาม old trafford นะครับนะ1-0นะครับ โดยที่ ทุกคนต้องสนใจเลยก็คือนัดนี้ <laughs> นัดนี้ เฟสเล่นดีเหมือนเดิมนะครับ เฟสเรารักคุณนะ ผมชอบคุณโดยเฉพาะคุณอยู่ในใจผมเสมอ เฟส ผมบอกเลยนัดที่แล้ว นัดนี้ตอบโจทย์แล้วนะครับ เป็นการออกมาตอบคำถามทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอยากจะถามเฟส ว่านัดที่แล้วอ่ะ คุณส่งแล้วคุณยิง คุณส่งแล้วคุณยิงนะฮะคุณส่งแล้วคุณยิง นัดนี้เขาตอบแล้วนะครับเขายิงนะครับ แล้วเขายิงจริงๆแล้วสวยด้วย สุดสวยนะครับเฟสลูก นัดนี้นะครับยิงสุดสวยเลยนะครับนะ ยิงสุดสวยเลยนะครับบอกได้เลย นะครับ หยดย้อย ถ้าเฟสไม่ยิง แมนยูก็ได้แค่เสมอ 0-0 นะครับ นะ นะฮะ เอ้ยทำไมซับมอไทยตอนนี้ นะฮะ ถ้าเฟรดไม่ยิงให้อ่ะ โรนัลโดก็ยิงเมื่อคืนนี้โรนัลโดก็ลงก็ยิงนะครับนะแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันด์ยิงหลายลูก ตั้งเตะก็ยิงยิงไกลก็ยิงสองก็ยิง ตั้งลูกโอ้โหอะไรก็ต่างๆมาจบที่เฟรดครับเมื่อคืนนี้เฟรดยิงนะครับยิงพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉลองแชมป์ใหม่ฉลองกุนซือใหม่ได้ชนะคริสตัลพาเลซไปนะครับ1-0นะครับนะ
Oh no!
ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะจี้ตูดนะครับ จี้ตูดอาร์เซนอลมาแล้วนะครับตอนนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ Big Six แล้วนะกลับมา Big Six แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเบากับกุนซือใหม่ไม่ได้อย่าไปบอกว่าบอลฉลองแชมป์บอลฉลองกุนซือใหม่มันจะเป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่ดูกันระยะยาวนะคู่ต่อไปครับสเปอร์นะครับถล่มนอริชซิตี้ไป3-0นะครับ และคู่นี้นะครับหักปากกาเซียนแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ของเบรนดอนเลเจอร์นะครับบ้านวิลล่านะครับ เป็นไงล่ะ แล้วเป็นไงไม่รู้ใครรู้ยัง นะใครรู้ยัง แอสตันวิลล่า เปิดรังวิลล่านะครับถล่มจิ้งจอกสยามไป2-1สเตเวนเจอร์ราร์ด4 นัดไม่แพ้ใครเลยชนะ3นะครับเสมอ1สุดยอดอ่ะบอกเลยสุดยอด บอกได้เลยแล้วนัดหน้า สตีวี่จีจะใครรู้ไหม ก็มาดิครับเจอหงแดงนะครับเจอหงแดงนะครับ
Oh no!
เจอทีมเก่าเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวคุยกันนะครับ
Oh no!
คู่สุดท้าย นะยังไม่เตะ รอเตะคืนนี้ตี 3นะครับตี 3ของเช้าตรู่วันพรุ่งนี้นะครับเอเวอร์ตัน เพื่อนร่วมเมือง เพื่อนร่วมเมอร์ซี่ไซด์นะฮะ ของเรานัดที่แล้วเจอเราไปนัดนี้เจออาร์เซนอลนะครับนะเปิดลังนะครับ คูดิสันปาร์คอีกแล้วครับท่านเจออาร์เซนอลนะครับเจอเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับ5เวลาตี 3ของวันนี้ก็ตามเชียร์ตามชมกันได้นะไปดูอันดับตารางคะแนนกันเลยอัปเดตตารางคะแนนเมื่อแมนยูชนะเมื่อวิลล่าชนะแล้วมันเป็นยังไงนะครับนะรออย่างเดียวรออาร์เซนอล เพราะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพังงาดแต่ก็พังงาดไม่เท่าสเปอร์นะครับนะฮะพังงาดไม่เท่าสเปอร์ ก็อันดับหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอเคทุกคนตีว่าแข่ง15นัดหมดเหลือแต่นะครับเหลือแต่สเปอร์อาร์เซนอลนะครับ เหลือแต่สเปอร์อาร์เซนอลแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เบอร์ลี่ที่แข่งน้อยกว่า คู่ละ ทีมละ1นัดนะฮะทุกตีว่าทุกคู่ทุกทีมแข่ง15นัดแล้วนะครับนะแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับหนึ่งนะครับ มี35แต้มนะฮะลิเวอร์พูลครับ หลังจากมหาเทพโหสุดยอด มหาเทพเท่านั้นที่ทำให้เราได้เก็บ3แต้มอันสำคัญนี้ถ้าบอกเลยนะ ถ้าฤดูกาลนี้ <laughs> ถ้าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ต้องมีรูปปั้นองค์มหาเทพอยู่หน้าแอนฟิลด์ผมบอกเลย นะฮะ มหาเทพจริงๆแล้วรูปปั้นเขาเตรียมร่างแผนแล้วนะ ร่างรูปแบบแล้วนะว่าจะเป็นรูปไหนนะครับ ดีวอกโอริเก โอลิกิอุสก็อดโอลิกี้อะไรประมาณนี้นะครับ Football without โอริกี้ is nothing <laughs> อันดับ3นะครับโอเคลิเวอร์พูลมี34แต้มนะครับนะ น้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้1แต้มนะครับนะเชลซีหล่นไปอันดับ3นะครับ มี33แต้มตามลิเวอร์พูลอยู่1แต้มนะครับนะอันดับ4อันดับ4โหไม่น่าเชื่ออันดับ4กอดแน่นเหนียวไม่ยอมให้ใครไม่ขอที่1ไม่ขอที่2ไม่ขอที่3ไม่ขอที่3ไม่ขอที่1ไม่ขอที่2ขอที่4นะครับขอที่4นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเดวิดมอยนะครับ บอกเลยว่าอันดับนี้ห้ามใครชิงห้ามใครแย่งอาร์เซนอลก็ตกไป แมนยูตกไปสเปอร์ตกไปนะครับ Big Six ในเกาะอังกฤษจะเปลี่ยนแล้วนะครับพี่น้อง Big Six ในเกาะอังกฤษจะเปลี่ยนแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> Big Six ในเกาะอังกฤษไม่ใช่ Big Six top four ในเกาะอังกฤษจะเปลี่ยนแล้วนะครับพี่น้อง อันดับหนึ่ง ลิเวอร์พูลไม่ใช่โอ้อันดับเอาตามตารางคะแนนกันเลยดีกว่านะอันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรือใบสีน้ำเงินนะฮะ อันดับสองนะครับหงแดงผู้บังอาจของโลกลิเวอร์พูล นะฮะอันดับสามนะครับสิงห์บลูเชลซี อันดับสี่ ไม่ใช่ปืนใหญ่ ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ใช่สเปอร์ แล้วไม่ใช่แชมป์เก่าแชมป์ที่เคยเป็นแชมป์อ่ะ ไม่ใช่จิ้งจอกสยามด้วย แต่เป็น นะครับ ขุนค้อนนะครับเป็นขุนค้อนเลยขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดมอยนะครับ นี่คือ top four ในเกาะอังกฤษณปัจจุบันนี้นะครับ ระวังให้ดี นะพวกนายถ้าทำตัวไม่ดีนายจะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก <laughs> บอกเลยแต่ว่าหงแดงจองทุกปีอยู่แล้วนะ แล้วปีนี้เราก็มาแน่แล้วเราก็เอาเราว่าเราเป็นแชมป์ว่ะไม่ได้โม้นะ ไม่ใช่พี่สมหลังนะ ไม่ได้โม้นะครับนะน่าจะเป็นแชมป์อ่ะ นะสองแชมป์จองไว้เลยอ่ะบอกง่ายๆขิงไว้ก่อนตามเพจอ่ะนะฮะชื่อเพจเลยนะขอจองเลยนะครับ WinLiverpool จองเลยนะครับนะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1 <laughs> อีกแชมป์หนึ่ง แข่งกันเรือใบสีฟ้าอันนี้ขอนะ เพื่อนขอนะ พรีเมียร์ลีกครับ ส่วนถ้วยอื่นอีก2ถ้วยถือว่าเป็นโบนัสนะครับถือว่าเป็นโบนัส เอา จบกันโอเค สี่อันดับแรกจบไปแล้วอันดับ5สเปอร์25แต้มโอ้ย25แต้มนี่ห่างจากอันดับ1นี่10แต้มนะครับอันดับ6ได้แก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีศาจแดงผู้มีกุนซือใหม่ปีศาจแดง ผู้มีกุนซือเป็นปรมาจารย์เป็นอาจารย์ของเจเกนคล็อปหงแดงลิเวอร์พูล เป็นปรมาจารย์ของ โทมัสทูเคิล สิงโตคำรามไอ้สิงโต <laughs> สีฟ้า สิงห์บลูนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเบาไม่ได้ตอนนี้เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วแมนยูอยู่อันดับ6จี้ตูดสเปอร์จี้ตูดเวสต์แฮมอันดับ7ยังไม่เตะถ้าคืนนี้วันนี้อาร์เซนอลเตะนะครับตอนนี้แมนยูมี24แต้มสเปอร์มี25แต้มนะครับอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่ามี23แต้ม ถ้าอาร์เซนอลชนะจะเบียดขึ้นอันดับ5ทันทีนะครับนะ จะเบียดขึ้นทันทีเลยนะครับเป็นอันดับ5นะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณไว้ใจไม่ได้นะอาร์เซนอลวันนี้เจอใครเจอเอเวอร์ตันท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะฮะไปดูแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดอยู่อันดับ10นะครับ เพิ่งมาแข่งได้4นัดอ่ะ สตีวีจีมาได้แข่งได้4นัด3นัดเอาเต็มๆเลย3นัดที่มีชัยอีกนัดนึงเสมอ นะครับ จากอยู่ท้ายตารางหนีตกชั้น มากลางตารางแล้วนะครับ นะ เขาเรียกว่าสถิติ ดีงาม นะฮะเหมือนกุนซือที่เพิ่งปลดระวางไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ 100% เต็มนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับไม่แพ้ใครเลย ไม่แพ้ใครเลยนะครับกุนซือเก่าชื่ออะไรนะชื่ออะไร ไมเคิลคาริกเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ผู้ช่วยของ โอเล่กุนาโซชานะครับนะที่เพิ่งวางมือไปเพราะบอกว่าผมอยากเป็นตำนานผมอยากแบบ 100% เต็มไม่แพ้ใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เอา ผมไม่รับงาน อะไรนะรับลังนิกก็แล้วกันเข้างานไม่ได้หรอกเพราะผมตื่นสาย นะครับ <laughs> โอเค ก็ไล่เรียงไปแล้วนะครับ งั้นมาลุยพวกที่หนีตกชั้นกันนะอัปเดตหน่อยนะครับเบอร์ลี่อันดับที่18ถ้ามี10แต้มนะครับแข่งน้อยกว่า1นัดนะฮะนิวคาสเซิลอันดับที่15นะครับ เอ้ย <laughs> อันดับที่19นะครับ นะมี10แต้มนะครับนะ10แต้มเท่ากันหมดเลยนอริชซิตี้อันดับที่20นะครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อนขึ้นมาได้1 2 3ฤดูกาลที่3มั้งถ้าผมไม่ผิดนะ ฮะตอนนี้อยู่บวยท้ายตารางนะฮะบวยท้ายตารางนะ มี10แต้ม นะ3ทีมนี้นะห่างจากอันดับ1นะฮะหัวตารางนะ อยู่ที่24แต้ม นะฮะ ห่างจากโซนหนีตกชั้น แค่3แต้ม มีลุ้นนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนิวคาสเซิลเอ้ยนอริชซิตี้เอ้ยเบอร์ลี่เอ้ยอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับสู้ๆนะสู้ๆนะ เอ้ยสู้ๆดิ โอเคนัดต่อไปนะครับการแข่งขันของลิเวอร์พูลนะครับนัดต่อไปนะครับนะนัดที่16นะครับเอาไปดูคู่สำคัญกันลิเวอร์พูลเราจะเปิดรังแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอร์ราร์ดในคืนวันเสาร์นะครับที่ 11นะครับเวลา 4 ทุ่มตรง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมดูเตรียมเชียร์กันนะครับต้องเชียร์ต้องชมแล้วเราต้องชนะ ถ้าชนะ ไม่ได้ในเกมก็นะอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับขออัญเชิญอีกครั้งหนึ่ง มหาเทพโอริกี้ช่วยหน่อยนะครับช่วยลูกด้วย <laughs> เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่านะครับวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มเชลซีอันดับ3ฮะเจอลีดส์ยูไนเต็ดแข่งเวลาเดียวกันวันเดียวกันนะครับนะเชลซีเจองานยากนะไม่ใช่บอกว่าแอสตันวิลล่างานง่ายนะครับแต่เราไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แมนซิตี้ เจอใครรู้ไหมแมนซิตี้เจอวูฟแฮมตันนะครับ นะแมนซิตี้เจอวูฟแฮมตันนะครับวันเสาร์เตะทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องพีพีทีวี36ถ่ายทอดแน่ เตรียมรอดูได้เลยเตรียมแช่งก่อนได้เลยเตรียมเชียร์วูฟได้เลยเตรียมเชียร์อาดาม่าตาโอเล่กันก่อนได้เลย ทุ่มครึ่ง นะทุ่มครึ่ง วันเสาร์ PPTV 36น่าจะถ่ายทอด เดี๋ยวอัปเดตให้นะฮะก่อนเกมเลยนะครับนะวูฟแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดรัง เอทิฮัดสเตเดียม รับการมาเยือนของจิ้งจอกพยอง จิ้งจอกผู้มีอาดามาตาโอเร่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลเจองานหนักมาแล้วนายอยู่ดูถูกหมาป่านะ อย่าดูถูกหมาจิ้งจอกเจอแน่เจอวูฟกัดแน่บอกเลยว่าเจอวูฟกัดแน่นะครับ นะฮะโอเคแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอบ๊วยอ่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปกินบ๊วยถึงรังนะฮะถึงรังนกขมิ้นนะฮะในคืนวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ นะ แล้วก็ ใครอ่ะผู้อื่นไม่ดูละนะก็สู้กันต่อไป You will never walk alone นะครับก่อนนัดสุดสัปดาห์นะครับก่อนนัดสุดสัปดาห์เราเจอใครนะฮะ ลิเวอร์พูลก็ต้องไปเยือนนะครับนะลิเวอร์พูลก็ต้องจะไปเยือนนะครับ ลิเวอร์พูลต้องไปเยือน มิลานนะครับไปเที่ยวมิลานกันหน่อยพี่น้องนะฮะไปเยือนเอซีมิลานนะครับไปเยือนเอซีมิลาน นะครับก็เราทำเขาไว้เยอะ ทำเขาในบ้านไว้เยอะ แล้วนัดนี้เราก็จะไปเหมือนกันนะครับ ไปเหมือนกันอ้าวไปไหนละ ไปเจอเอซีมิลานนะ ก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเป็นแชมป์กลุ่มอยู่แล้วนะครับนะ แข่ง5นัดนะครับ ตอนนี้ก็มี15แต้มเต็มนะครับเพราะว่าเรา ไม่ใช่ไม่แพ้ใครเลย ชนะทุกนัดเอาง่ายๆไม่ใช่ขี้คุยอ่ะชนะทุกนัด จริงๆไม่ได้บ้าจริงๆ ไม่อยากจะคุยนะครับลิเวอร์พูลแข่ง5นัด นะฮะแข่ง5นัดมี15แต้มเต็มอ่ะ เป็นเด็กสอบก็กากระดาษเลย100เต็ม100อ่ะ นะ100เต็ม100
Oh no!
นะครับ ส่วนอันดับ2ของตารางนะครับตารางในกลุ่ม B เขาเรียกว่า Group of Death นะ แต่ว่ามันเป็นกลุ่มขนมของลิเวอร์พูลเลยไม่อยากจะคุยนะไม่อยากจะขิง <laughs> อันดับ2ปอโต้นะครับ ปอโต้ แล้วแอตเลติโกมาดริดไปอยู่ไหนอะ ฮะ แอตเลติโกมาดริดไปอยู่ไหน ไปอยู่อันดับ4นะครับนะ ไล่ไปเลยลิเวอร์พูลอันดับ1นะครับมี15แต้มนะครับเต็มปอโต้อันดับ2นะมี5แต้มมี5แต้มนะครับ มิลานอันดับ3มี4แต้มนะฮะ แอตเลติโกมาดริดนะครับอันดับ4นะฮะ นะมี4แต้ม โทษนะ <laughs> ถ้านายอยากจะไปต่อกับเราอะนะ แข็งแข็งเขี้ยวๆหน่อยจับมือกับเพื่อนด้วยก็ได้ตอนเลิกเกมอะนะทำตัวดีๆเขาจะได้สงสาร นะ ไม่ใช่ว่า ไม่ยอมจับมือหลังเกมเป็นลูกผู้ชายหน่อย แพ้ก็เยอะหน้าเว้ยยืดอกไว้ผู้ชาย3ศอกอะนะจับมือกันหน่อยนะคุณซื้อนะครับ ไม่ได้แค้นนะแต่มีปัญหาแน่กับเรากับนายอ่ะ งั้นจบกันนะครับนะแอตเลติโกมาดริด ขอให้นายตกรอบแช่งกันง่ายๆเลยกับกูไปแล้วแหละเราเข้ารอบแล้วไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงนะครับ ก็กลุ่มอื่นไม่สนใจนะครับ แอตเลติโกมาดริด ก็ไม่สนใจแล้วตกรอบนะฮะเอามาดูลิเวอร์พูลดีกว่าลิเวอร์พูลกับปอร์โต้นะครับ ลิเวอร์พูลปอร์โต้เดี๋ยวไปดูสถิติกันนะฮะ นะไปดู WhoScored กันก่อนนะครับไปดู WhoScored กันก่อน WhoScored ครับ ก็ปั๊บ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 แชมเปี้ยนลีกนะครับแชมเปี้ยนลีก แชมเปี้ยนลีกนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอ้ปอโต้เจอ นะ ปอโต้เจอมาดริดเนี่ยบ้านปอโต้ด้วยโอ้มาดริด มาดริดบอกเลย เอาหายไปไหนละ หายไปไหนละ จิ้มไม่โดนสักทีเพื่อน เราจิ้มไม่โดนว่ะเดี๋ยวนะ ทีม ซัมมารี ฟลิกเกอร์ ไม่ขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นน่ะแชมเปี้ยนลีกไม่ขึ้นให้เราอะนาย ไม่ขึ้นน่ะ ไม่ขึ้นน่ะ
Oh no!
โอ้โหอะไรวะเนี่ย16 ถึง 12 December ไม่อัปเดตอ่ะกดยังไงก็ไม่ไปเอซีมิลานลิเวอร์พูล แล้วบอกได้เลยแล้วคู่นี้ประวัติศาสตร์ความแค้นนี่ยาวนานนะ ประวัติศาสตร์ความแค้นยาวนานนะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย head to head ไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนๆเรากดไว้แล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาง่ายๆสถิติลิเวอร์พูลนะครับ นะ หายไปไหนละลิเวอร์พูลมิลาน นะครับลิเวอร์พูลมิลาน ลิเวอร์พูลมิลานนะครับ